อาการพูดคนเดียวเป็นเพราะว่าป่วยทางจิตหรือว่าเป็นเรื่องปกติ คุณผู้ฟังเคยพูดคนเดียวไหมคะ หรือว่าเคยเห็นคนรอบข้างพูดคนเดียวหรือเปล่า เคยสงสัยหรือว่ารู้สึกอยากทราบไหมคะว่าเอ๊ะเราพูดคนเดียวเพราะอะไร คนนั้นก็พูดคนเดียวเพราะอะไร
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
อาการพูดคนเดียวเป็นเพราะว่าป่วยทางจิตหรือว่าเป็นเรื่องปกติ คุณผู้ฟังเคยพูดคนเดียวไหมคะ หรือว่าเคยเห็นคนรอบข้างพูดคนเดียวหรือเปล่า เคยสงสัยหรือว่ารู้สึกอยากทราบไหมคะว่าเอ๊ะเราพูดคนเดียวเพราะอะไร คนนั้นก็พูดคนเดียวเพราะอะไร มันเกิดจากอะไร พูดคนเดียวเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเป็นปกติ เขาเป็นบ้า หรือว่าเขาเป็นคนฉลาด แล้วการพูดคนเดียวในลักษณะแบบไหนที่จะเรียกว่าปกติ แบบไหนที่จะเรียกว่าควรไปพบแพทย์ แล้วมันมีข้อดีข้อเสียหรือเปล่า การพูดกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าการพูดกับตุ๊กตาถือว่าเป็นการพูดคนเดียวไหม วันนี้ค่ะอังคณาอยู่กับพี่อีฟค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคนเดียว สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องอัง
พี่อีฟเคยพูดคนเดียวไหมคะ
บ่อยมากค่ะ <laughs> พูดคนเดียวบ่อยมากโดยเฉพาะเวลาแบบว่าเหมือนเราเหนื่อยๆเครียดเราก็พูดคนเดียวเพราะเราไม่รู้จะคุยกับใครอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นบ่อยอยู่นะอืม
อ้าว อืม เอ อ งั้นเรามาพูดกันดีกว่าว่าการพูดคนเดียวค่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออมันเกิดขึ้นเวลาที่เรารู้สึกว่ามันแบบเกิดภาวะอารมณ์ที่มันท่วมท้นบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราเองอะแล้วเราคงทำแบบว่าบางทีมันอาจจะมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเหมือนเราพูดออกไปแบบเออเราคงไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาเป็นเสียงอะแต่บางทีมันอยู่ในความคิดแหละแต่ว่า
อ่า
เออมันดังออกมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยสังเกตตัวเองไหมเวลาไปเลือกของสองชิ้นแบบ
อืม
เออเอานี้แหละแต่สักพักหนึ่งก็แบบเออทำไมต้องพูดมีเสียงออกมาด้วยอะไรเงี้ยมันเกิดจากกระบวนการคิดของเราอะที่มันพูด
อ๋อ ค่ะ
พูดกันเองแล้วมันก็ออกมาเป็นเสียงอะไรเงี้ยบางคนพูดคนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีเสียงก็มีนะแต่แบบ อะไรอย่างเงี้ยเออมีงุมงำงุมงำกับตัวเองอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีเดียวกันกับที่เวลาเราหาเพื่อนสักคนหนึ่งคุยด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้มีใครหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากจะไปพูดกับใครเราก็เลยเลือกวิธีการพูดคนเดียวมันเกิดออกมาได้หลายรูปแบบเนาะอย่างที่บอกบางคนพูดออกมาเป็นเสียง
อ่า อืม
บางคนงึมงามเหมือนที่น้องอังบอกเมื่อกี้บางคนคุยกับตุ๊กตา
<laughs> อ่า
บางคนคุยกับแมวอ่ะเราเคยคุยกับแมวไหมเออเป็นยังไงวะเวลาคุยกับแมวรู้สึกยังไงอ่ะ
เคยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะแบบว่าลูกมานี่มามามาหาแม่อะไรอย่างงี้แล้วก็จะแบบว่า
เออแล้วก็บ่น
แล้วก็จะแบบว่าเป็นยังไงบ้างโอ้ลูกสวยอะไรเงี้ยเออคุยเหมือนเราแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องในความรู้สึกเราเหมือนคุยกันรู้เรื่องจริงๆนะเหมือนเขาเข้าใจเราอะ
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่า
อาจจะเข้าใจนะแต่เขาคงเข้าใจว่าไอ้บ่นอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็คือการก็คือวิธีการที่เราพูดคนเดียวตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะพูดกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันไม่มีใครที่อยู่ตรงนั้นเลยแล้วมันข้างในมันรู้สึกบางอย่างแหละเราก็เลยแบบพูดไปพูดไปเรื่อยๆหรือบางคนก็
อ่า อ่า อืม อ่า อ๋อ อ่ะ ค่ะ
พูดกับตุ๊กตาอย่างเงี้ยเออพี่ก็เป็นคนหนึ่งบางทีก็พูดกับตุ๊กตาแบบเออวันนี้แบบเนี่ยแกไปเจออย่างงี้มาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็บ่นกับตุ๊กตาก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ อ่ะ
พี่เคยได้ยินนักจิตคนหนึ่งอะค่ะซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยแหละบอกว่าเวลาที่เราคุยกับตัวเองหรือคุยคนเดียวเนี่ยมันทำให้เราโฟกัสกับความคิดเรามากขึ้น
อืม
แล้วมันจะทำให้ความคิดเรามันหยุดแล้วมันช้าลงแล้วเราได้ทบทวนตัวเองเพื่อทำให้วิธีการหรืออะไรก็ตามที่เราคิดมันออกมาได้รอบคอบมากขึ้นอย่างเงี้ยอืมอืม
เออเคยเหมือนกันกลับไปกลับบ้านเหนื่อยก็จะพูดกับแมว
ค่ะ
ว่าแบบโอ้ลูกแม่เหนื่อยจังเลยกอดหน่อยกอดหน่อยขอเติมพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบเหมือนคุยกันเล่าอะไรถ้าสมมติตอนนั้นไม่มีใครให้เราพูดด้วยเนาะ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบนรถอะค่ะกับบนรถเวลาที่เราแบบรู้สึกเราเจออะไรแล้วเราแบบโอ้ไม่โอเคเลยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยถือว่าพูดคนเดียวไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็เรียกการพูดคนเดียวเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดออกมาแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็คือการพูดคนเดียวหรือแม้แต่มีคนอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราคุยกับตัวเองอะเหมือนกับคุยกับความคิดของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องการให้ใครมาตอบสนองแต่ว่าเรานี่แหละตอบตัวเองเออเออใช่เลือกเสื้อสีฟ้านี่แหละมันสวยแล้วจริงเหรอมันสวยจริงเหรอหรือว่าเอาตัวอื่นเป็นแบบเนี้ยมันก็คือการพูดคนเดียวนะอืมอืม
อ๋อ อ่า อ่า อ๋อ แล้วถ้าแค่เป็นความคิดอยู่ในหัวสองฝั่งอะค่ะแต่ว่าไม่ได้มีเสียงออกมา
ค่ะ เอออย่างนั้นก็คือการคิดคนคิดแล้วก็พยายามพูดกับตัวเอง
อืม
อย่างที่บอกว่าบางคนมีออกมาเป็นเสียงบางคนเป็นการเงืมงำบางคนเป็นการแบบว่า มาทางสีหน้าอะไร
อ่าอ่า
อืมอืมโอเคโอเคอย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยเออเพราะเขาคิดแล้วก็คุยกับตัวเองอยู่ข้างใน
อ่า อืม
อะไรเงี้ยค่ะน้องอังอืมอืมื
อ ม
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกเนาะที่แบบว่าเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นธรรมดาของมนุษย์มากเพราะคนทุกคนเกิดมามันสื่อสารกับตัวเองอยู่แล้วเราทุกคนมีมุมมองของตัวเองเนาะแล้วเราก็จะมักจะสื่อสารกับตัวเองอยู่แล้ว
อา อา
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่ามันดูแปลกแต่จะบอกว่าบางคนเขาอาจจะไม่เคยสังเกตตัวเองก็ได้ว่าจริงๆเขาเองเขาก็เคยคุยคนเดียวเหมือนอย่างเมื่อสักครู่ตอนต้นก่อนที่เราจะเริ่มรายการน้องอังก็บอกว่าน้องอังมีแบบนี้แหละ
อืม อืม ใช่ เออ
แต่สุดท้ายแล้วนั่นก็คือการบ่นคนเดียวก็คือการพูดคนเดียวเหมือนกันนะอืม
ตอนแรกก็เข้าใจว่าอืมไม่เคยนะแต่พอบอกพี่อีฟเอาพี่บอกนั่นแหละใช่แล้ว
ไม่เคยนะ
<chuckles> พี่บอกอ๋อเข้าใจแล้วว่าการพูดคนเดียวมันมีหลายแบบ
<laughs> ค่ะ ใช
เอ่อ
ค่ะอืม
แล้วแบบไหนคะที่จะแบบว่าเป็นปกติแบบไหนถึงจะแบบไม่ใช่ปกติแหละ
อืมอืม อ่าลักษณะของการพูดคนเดียวอะบางคนเขาพูดในลักษณะของการพูดเรื่องดีๆกับตัวเองพูดในทางที่ดีกับตัวเองชื่นชมตัวเองให้กำลังใจตัวเอง
อืม
ปลอบประโลมตัวเองเนี่ยหรือจริงๆการที่น้องอังขอพลังจากแมวอะ
อืม
ขอกอดหน่อยแม่เหนื่อยจังเลยอันนั้นน้องอังก็อาจจะเป็นการบอกตัวเองว่า
อะฮะ อ
เออเหนื่อยจังเลยอยากได้พลังอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่เป็นการแบบใช้แมวมาเป็นสิ่งที่แบบเติมเต็มกับตัวเราเอง
ืม อืม อ๋อ
แต่จริงๆในความคิดเราเราอาจจะรู้สึกว่าเออณ moment ตอนนั้นเราอยากได้พลังเราอยากได้กำลังใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อืม
มีลักษณะแบบนี้อยู่เนาะหรือบางคนก็จะเป็นแบบเหมือนที่น้องอังบอกว่าเป็นการบ่นว่าเออทำไมขับรถแบบนี้
อา
เอออันนี้ก็เป็นการพูดคนเดียวในลักษณะของการที่เราอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นอันนี้จะเกิดบ่อย คนส่วนมากจะเกิดบ่อยโอ๊ยปิดประตูเสียงดังจังเลยแต่ว่าไม่ได้พูดใครไม่ได้บ่นใครนะ
ใช่ใช่
โอ้ยทำไมต้องขับรถอย่างเงี้ยเออ
เออไฟเลี้ยวเปิดไม่เป็นหรือไง
เออซื้อรถแพงเฉยๆไฟเลี้ยวไม่มีหรออะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็คือการแบบพูดคนเดียวเออที่เป็นการอธิบายสิ่งที่มันอยู่ตรงนั้นเนาะทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ทบทวนกับตัวเองว่าเราอะมีแบบนี้ไหมคือในเรื่องของการที่แบบ
เออ
เราคุยคนเดียวเราพูดกับตัวเองแต่เป็นการพูดในลักษณะของพูดแต่เรื่องแย่ๆอะ
อ๋อ
พูดแต่เรื่องที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเช่นอะไรบ้างชอบโทษตัวเองแบบเออแกนี่แบบเป็นคนแบบไม่เก่งเอาซะเลยอะไรเงี้ยทำเรื่องนี้อีกแล้วทำไมต้องทำผิดพลาดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเรามีลักษณะของการพูดคนเดียวไปในเชิงลบอย่างเงี้ยหรือมีการทำให้เรารู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลาพูดแต่เรื่องไม่ดีกับตัวเองอย่างเงี้ยอันนี้ต้องตระหนักละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการคิดของเราจนทำให้เราพูดคนเดียวเฉพาะในเรื่องที่มันแย่ๆ
ค่ะ อืม
เพราะคนอื่นๆเขาก็พูดคนเดียวเหมือนกันแต่เพราะอะไรเราถึงพูดกับตัวเองเป็นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องแย่ๆกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องปรับแล้วนะอาจจะต้องหาวิธีการหรืออาจจะต้องไปเจอผู้เชี่ยวชาญในการแบบว่าให้เรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการคิดของเราที่มัน
อืม อืม
คุยกับตัวเองเฉพาะเรื่องแย่ๆไม่ดีจนทำให้เรารู้สึกดาวดิ่งหรือเศร้าไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือมีแต่พลังลบๆไม่พยายามคิดบวก
อืมใช่ค่ะ
อืม
คือพอมันเป็นแบบนั้นนานๆอะเราลองนึกถึงเนาะเราอยู่แต่เฉพาะคำพูดที่แบบ ด่าตัวเองอยู่ตลอดเวลาโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาจิตใจเราคงแบบค่อยๆห่อลงหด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 ลงจนในที่สุดเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมากทั้งๆที่ไม่เคยมีใครมาตอกย้ำเราด้วยซ้ำแต่เรานั่นแหละบอกกับตัวเองอยู่แบบนั้นเสมอๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่า แต่ถ้าสมมติเป็นแป๊บเดียวไม่เป็นไรใช่ไหมคะเพราะบางครั้งคนเราอาจจะมีแหละช่วงที่แบบเรารู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เราแบบไม่โอเคกับตัวเองฉันไม่ภูมิใจในตัวเองเพราะแบบเราทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันแบบล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่มันเกิดขึ้นได้คืออย่างที่บอกว่าเวลาที่เราคุยคนเดียวมันเกิดจากความคิดเราที่มันเอ่อล้นจากความรู้สึกบางอย่างแล้วมันขึ้นไปเป็นความคิดแล้วมันออกมาเป็นคำพูด
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันพูดแต่เรื่องเดิมๆในเรื่องของการแบบ ทำให้ตัวเองบั่นทอนอะใช้คำนี้เนาะใช้ให้แบบพูดอะไรก็ตามทำอะไรก็ตามแล้วเราก็รู้สึกว่าอันนั้นมันไม่ดี
อืม อืม
แม้กระทั่งพยายามแล้วเราก็ยังจะมองตัวเองว่าเป็นเรื่องที่แย่หรือแม้กระทั่งมีคนอื่นมาชื่นชมเราก็ยังกลับมาคุยกับตัวเองมาโทษตัวเองอยู่แบบนั้นอยู่อันเนี้ยอาจจะไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อะ แล้วเราพอสังเกตตัวเองได้ไหมคะ
อืมลองสังเกตตัวเองก็ได้ว่าเอาจริงๆมันพอมันเป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเนาะลองดูว่าถ้าการพูดคนเดียวของเราอะมันเป็นการพูดแบบ <tsk> เออตื่นสายจังเลยอังต้องเร็วกว่านี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบเฮ้ยรีบๆๆๆทำอะไรให้มันเร็วขึ้นหรือแม้กระทั่งบอกว่า
อืม
เฮ้ยล็อกประตูบ้านหรือยังเนี่ยแล้วเดินกลับไปล็อกประตูบ้านใหม่แล้วไปต่อของตัวเองได้อะอันนี้ปกติอยู่นะเพราะโดยส่วนมากเราก็จะแบบทวนความคิดตัวเองล็อกประตูบ้านหรือยังปิดไฟหรือยัง
อ่า อ่า ที่เจอบ่อยสุดคือล็อกรถแล้วหรือยัง
อ๋
เออ ที่จะต้องแบบว่าเอ๊ะล็อกไปแล้วแต่ไม่มั่นใจเอาใหม่ดีกว่าเออ
ค่ะ เอากลับไปใหม่เอออันนี้ก็เป็นการคุยคนเดียวนะแล้วก็แบบ
อืม
เออทำแบบบางอย่างออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ยังถือว่าปกติอยู่แต่ถ้าเป็นการพูดคนเดียวในเชิงลบบ่อยๆแบบว่าแย่จังทำยังไงดีให้ดีกว่านี้แบบมันไม่มีคำพูดไหนเลยที่มันจะเข้าไปแล้วมันหยุดการบั่นทอนความรู้สึกตรงนั้นของตัวเองอันนี้ไม่โอเคละอันนี้อาจจะต้องแบบว่า
อ่ะ อืม
ดูแล้วว่าเอ๊ะในคำพูดเหล่านั้นหรือในความคิดเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำคัญเลยคือการพูดคนเดียว ถ้ามองในเรื่องของความผิดปกติหรืออาการทางจิตนะการพูดคนเดียวแล้วมีคนโต้ตอบ แล้วมีคนอยู่ตรงหน้าโต้ตอบอันนั้นยังปกติอยู่ยังถือว่าทั่วไปอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคือการพูดคนเดียวพูดกับกำแพงพูดกับตุ๊กตาแล้วเราได้ยินเสียงตุ๊กตาพูดออกมาด้วยแล้วเราพยายามเล่าให้คนอื่นฟังว่าเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้พูดได้นะ
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
อาอันนี้เริ่มไม่โอแล้วนะเริ่มไม่ปกติแล้วเริ่มแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับอาการทางจิตเขาหรือเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบการได้ยินของเขาจนทำให้เขาได้ยินเสียงอะไรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงตรงนั้นอันเนี้ยไม่โอแล้วอะค่ะน้อง
อ่า อืม ต้องจัดการยังไงอะคะเริ่มแรกเลย
เอาตรงไหนก่อนดีเอาคนพูดแบบไหนก่อนดี
เอาพูดกับตุ๊กตาเราได้ยินเสียงละกัน
อย่างนั้นต้องเจอจิตแพทย์เลย
อืม
เพราะมันคือความผิดปกติของสารสื่อประสาท
อืม
ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเขาอยู่ในความคิดของการคิดและจินตนาการที่มันค่อนข้างยาวนานแล้วเขาเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่า
ค่ะ
อันไหนเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นณตรงนั้นหรืออันไหนมันเป็นจินตนาการที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่คนเรามีความคิดบางอย่างเนาะเราอาจจะคิดได้ว่าแบบเอออยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้จังเลย
อืม
แต่คนหลายๆคนที่เริ่มมีเสียงตอบกลับโดยที่ไม่มีคนหรือมีอาการทางจิตเหล่านั้นเนี่ยโดยส่วนมากมันเกิดจากการที่เขาอะเริ่มแยกแยะตัวตนที่มันอยู่ในโลกของความเป็นจริงกับความคิดของตัวเองไม่ได้
อืม
เขาจะคิดแค่ว่านั่นแหละคือเรื่องจริงเพราะมันฉันเป็นฉันเห็นฉันคิดฉันได้ยิน
ฉันได้ยินอ่า
อย่างแรกเลยก่อนจะไปเจอหมอไม่ต้องเถียงเขาไม่ต้องไปแบบว่ามันไม่มี เออตุ๊กตาจะพูดได้ไงพูดไปเถอะเขาก็จะแบบว่า
อืม
ไม่ก็ฉันได้ยินเพราะเขาเชื่อไปแบบนั้นแล้วว่าก็ฉันได้ยินอ่ะมันแยกไม่ได้แล้วหรือแยกได้ยากแล้วว่า
อืม
เขาคุยคนเดียวอยู่เออแล้วมันเป็นความคิดของเขาสองฝั่งที่มันออกมาจากตุ๊กตาอีกฝั่งหนึ่งออกมาจากตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วอย่างงี้พี่อีฟจะบอกเขายังไงอะคะ
อืม บอกในที่นี้หมายถึงว่าบอก
แบบว่าเออจะให้คำแนะนำเขายังไง
อ๋อพี่คงไม่ได้แนะนำอะไรเขามากพี่ก็คงแนะนำให้เขาไปเดี๋ยวลองไปเจอคุณหมอดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนมากแล้วก็จะไปอยู่แล้วก่อนจะไปถึงตรงจุดนั้นได้อะค่ะคือเขาจะผ่านเลเวลของความเบาตรงนั้นมาก่อนเริ่มแบบมีพูดคนเดียวเงืมงำเงืมงำหรือบางทีมีความเชื่อในเรื่องของการที่แบบว่าเชื่อว่า
อืม
ตัวเองอยู่แล้วมีเหมือนกับอยู่กับ พระเจ้าแล้วพระเจ้าอยู่ที่บ้านด้วยอะแล้วก็พยายามเล่าให้ทุกคนฟังว่าพระเจ้าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนั้นเขาก็จะเชื่อแบบนั้นมาก่อน
อ่ะ อืม
ก็จะไม่ได้ให้ทุกคนไปเถียงเขาว่ามันไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยแต่มันจะทำความเข้าใจกับคนรอบตัวเขามากกว่าแล้วก็จะแนะนำให้เขาไปเจอจิตแพทย์แล้วก็บอกเขาว่าเขาต้องทานยานะ
อ๋อต้องทานยาใช่ไหมคะวิธีการรักษาคือต้องทานยาแล้ว
อืมอืม ใช่ เพราะว่ามันเกิดจากการที่เหมือนมันแยกไม่ได้แล้วสารสื่อประสาทมันหลั่งไม่
อืม
balance กันแล้วตรงนั้นจะต้องได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของยาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม และถ้าสมมติยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกแต่แค่เหมือนมีความคิดแค่แบบในทางทิศลบอย่างเดียวเลยพลังลบๆหรือว่าแบบหาทางออกไม่ได้คิดแต่แบบโทษตัวเองแย่ๆนี่
อืม อืมอืม
รักษายังไง
จริงๆอันเนี้ยอยากแนะนำเหมือนกันว่าควรไปเจอผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยหรือนักจิตวิทยาหรือนักจิตบำบัดก็ตามอะไรเงี้ยเพราะการที่ความคิดลบมันเกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆมันเกิดจากประสบการณ์ของเราที่มันทำให้เราแบบว่ามองตัวเองในรูปแบบนั้นทำให้เรามีความคิดแค่ในมุมนั้นเช่นถ้าสมมติว่าแบบเราเรียนมาได้เกรด4.00ในช่วงวัยเด็กแล้วพ่อก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าทำได้แค่นี้เหรอแล้วทำไมไม่เอาแบบว่าคะแนนทุกวิชาล่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยมันยังดีไม่พออีกเหรอ
อืม
อืมแล้วถ้าใส่ข้อมูลแบบนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราก็จะกลับมาที่ตัวเราเองนี่แหละโอเคฉันจะต้องเก่งกว่านี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันจะไม่ได้สีทุกตัวคือฉันไม่เก่ง อืม
แต่จริงๆบอกตามตรงว่าถ้าได้สามนี่ก็ดีใจแล้ว
ใช่ในบางคนไงในบางครอบครัวที่ไม่ได้มาแบบกดดันเรามากในเรื่องของการเรียนแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนนะแต่อาจจะมาในรูปแบบของการที่
เออ อืม
ทำไมไม่ช่วยงานบ้านเลยสมมุตินะทำไมไม่ช่วยงานบ้านเลยทำอะไรก็ไม่เป็นนั่นนี่นู่นทั้งที่เราก็ทำแต่อาจจะไม่ได้มากพอเท่าที่พ่อแม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ
คำพูดเหล่านั้นมันเข้าอยู่ตลอดตลอดอะมันก็จะทำให้เราเองเราก็จะอาจจะมีความคิดด้านลบอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันอะไรเงี้ยบอกเออโอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำให้อีกคนไม่พึงพอใจนั่นคือการที่แบบว่าฉันยังดีไม่พอ
อืม ไม่อ่า อืม
อืมค่ะ
มันก็เหมือนแบบสิ่งแวดล้อมก็สำคัญใช่ไหมคะแบบว่าเอ้ยเราเจออะไรมา
ใช่ค่ะน้องอัง ใช่ๆเพราะจริงๆเราเติบโตมาไม่ได้โตมาคนเดียวอะเรามีสิ่งแวดล้อมไม่ใช่แค่ครอ่บครัวเพื่อนโรงเรียนสังคมที่ทำงานหรือแม้กระทั่งสังคมรอบข้างอะ
เออ ใช อืม อืม
เขาหล่อหลอมให้เรามีความคิดมีการคิดการตัดสินใจหรือมีรูปแบบ pattern ของการใช้ชีวิตตามสังคมรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วการพูดคนเดียวมีประโยชน์ไหมคะ
อืมสำหรับตัวพี่นะพี่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ ในตัวของมันเองแต่ว่าทำแบบไหนให้มันมีประโยชน์กับตัวเองก็อาจจะเป็นในลักษณะของอะเราเวลาเราคุยกับตัวเองเราควรคุยกับตัวเองอย่างใจดีอะเป็นการคุยกับตัวเองในลักษณะของการแบบชื่นชมตัวเองบ้างเนาะให้กำลังใจตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อา บอกตัวเองในกระจกได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะหรือวันไหนที่เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยวันนี้จะทำไม่ได้แน่ๆลองคุยกับตัวเองใหม่ว่าเฮ้ยมันทำได้แน่ๆเลยแล้วมันต้องออกมาดีด้วย
อืม
ซึ่งคำพูดเหล่านี้พอมันเข้าไปแล้วมันเหมือนแบบมันกระทบกับความรู้สึกเราแล้วแบบ โหมันฟูขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องไปรอคำพูดดีๆหรือไม่ต้องรอการแบบ support จากคนอื่นเราแค่พูดให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ใจดีกับตัวเองเป็นนะอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบางทีก็แบบ
อืม อืม
เฮ้ยแกผิดแล้วนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าแกควรจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยมันควรเป็นควรแบบว่าพูดกับตัวเองเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยมันน่าจะมีประโยชน์ในการพูดกับตัวเองอย่างเงี้ยอีกอันหนึ่งคือพูดกับตัวเองให้ได้ยิน
อืม อืม
ชัดๆเวลาที่เรารู้สึกเราเครียดมากๆหรือเรารู้สึกว่าข้างในมันดูตึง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 ไปหมดแล้วเราอ่ะไม่สามารถจะระบายออกมาได้บางคนใช้การร้องไห้
อืม
บางคนใช้วิธีการแบบว่าเหมือนกรีดร้อง แต่ลองเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมกับตัวเองเข้าไปเป็นการพูดออกมาให้ได้ยินเช่นแบบโหโคตรเสียใจเลยแบบเออมันทำไมแย่อย่างนี้ทำไมต้องเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้เหมือนพูดออกมาเพื่อให้เราได้ระบายความรู้สึกออกมาด้วยทีนี้พอเราได้ระบายอะความเอ่อล้นของความรู้สึกตรงนั้นมันก็จะค่อยๆเบาลง
อืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะเริ่มกลับมามีสติกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เพราะบางทีมันเก็บไว้มากมันก็อาจจะอึดอัดใจ
ใช่ๆมันเป็นแบบนั้นเนาะเหมือนเวลาที่เราแบบว่าเหมือนเติมน้ำแล้วมันไม่มีรูออกอะเหมือนสักวันหนึ่งมันก็คงต้องล้นออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืมใช่ใช่ อืม แล้วพอพูดถึงเรื่องในกระจกแบบพูดกับตัวเองในกระจกก็พอเคยที่เคยพูดกับพี่อีฟครั้งก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
เคยบอกตัวเองเหมือนกันกลับไปบอกตัวเองลองดูส่องตัวเองส่องตัวเองในกระจกแล้วก็แบบว่าโอ้วันนี้เธอโอเคนะอะไรอย่างงี้แค่แบบประมาณชมตัวเองเวลาแต่งตัวได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้าง ได้เลยจริงๆตอนไหนก็ได้นะแค่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ต้องแบบเป็นช่วงเวลาที่มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนาะแต่แค่เรารู้สึกว่าช่วงเวลาไหนที่เรามีโอกาสพูดกับตัวเองคุยกับตัวเองบอกอะไรดีๆกับตัวเองบ้างเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นมาบ้างเนี้ยไม่ว่าเป็นแบบที่ไหนหรือกับอะไรเงี้ยมันดีหมดแหละอืม
อา อืม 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 อืมเพราะบางทีเราไม่ได้กำลังใจจากคนอื่นเราก็ให้กำลังใจตัวเอง
ค่ะ ใช่ๆอืม
เออหรือครั้งไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้เราผิดพลาดตอนแรกโอเคความรู้สึกดาวมันมาก่อนแล้วแบบ
อืมๆ ค่ะ
fail จังเลยทำไมมันทำไม่ได้สักพักก็โอ๊ยไม่เป็นไรมันคือประสบการณ์ลุกขึ้นมาใหม่อันนี้ก็คือแบบ
โอ้
ให้กำลังใจตัวเองเนาะพูดคนเดียว <chuckles>
เก่งมากเก่งมากมันอาจจะค่อยๆเริ่มเนาะอืมเพราะว่าเมื่อก่อนเราคงอาจจะยังไม่เคยรู้ว่ามันทำได้นะมันไม่ได้แปลกแล้วมันทำแล้วมันดีมันจะเกิดจากเริ่มเราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดาวน์เรามาคุยกับตัวเองแล้วเราแบบว่าเหมือน
อืม อืม อืม
cheer up ตัวเองให้มีกำลังใจขึ้นมาใหม่มันเฮ้ยมันดีอะครั้งหน้าเราก็จะเรียนรู้วิธีการเหล่านี้ในการเยียวยาตัวเองแต่เวลาเราพูดกับตัวเองแล้วเราต้องฟังตัวเองด้วยนะ
อืม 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 อืม
บางทีเราพูดกับตัวเองแล้วเหมือนกับเออก็ปล่อยลอยลอยไปเงี้ยบางทีพอพูดออกมาแล้วหยุดฟังสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองพูดออกมาด้วยเพื่อให้เราแบบว่า เฮ้ยจริงๆเรามี choice ต่อการใช้ชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยอืมฟังเสียงของตัวเองด้วยเนาะเพราะการคุยกับตัวเองอะมันก็เป็นการพึ่งพาตัวเองโดยที่เราไม่ต้องรอคนอื่นด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ค่ะอืม
แล้วถ้าสมมติการยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียวนี่คือ
อืมอืม
คล้ายๆอาการพูดคนเดียวไหมคะ
อ่ ยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียวมันเกิดขึ้นได้ใน moment ของการที่เราแบบว่าเหมือนเราคิดอะไรขึ้นมาได้แล้วเรารู้สึกมีความสุขกับมันมันเกิดขึ้นได้เหมือนกันกับการที่เราพูดคนเดียวค่ะน้องอังมันคงเกิดจากการที่เรามีความรู้สึกมีความสุขจนมันเอ่อล้นออกมาจนมันยิ้มกับตัวเองหัวเราะกับตัวเองได้ค่ะ
อา อา ก็คือถือว่าปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ยังถือว่ารับได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันดูแบบ
อืม
มันดูเยอะเกินกว่าที่มันเคยจะเป็นหรือมันหัวเราะไม่สมเหตุสมผลเป็นการยิ้มแบบยิ้มไม่สมเหตุสมผลเช่นไม่ได้มีอะไรมากระตุ้นหรือไม่ได้คิดอะไรได้แล้วยิ้มแล้วหัวเราะ
อา อืม
อ๋ออันนั้นเริ่มต้องแบบ มันเกิดอะไรขึ้นนะต้องเจอหมอหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องอังอืมอืม
อา เออแล้วเคยอ่านเจอค่ะเขาบอกว่าคนที่พูดคนเดียวมักเป็นคนฉลาด จริงไหม
อาจจะจริงนะหนังสือหลายๆเล่มบอกแบบนั้นแล้วก็พี่อ่านบทความของต่างประเทศหลายๆอันก็บอกแบบนั้นว่าเป็นคนที่แบบเหมือนมันมีความคิดที่มันเยอะอะเหมือนเขารู้เยอะแล้วกันเขารู้เยอะความรู้เยอะหรือมีเรื่องให้คิดเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะชอบหลุดออกมาเป็นคำพูดเพราะว่าแบบว่าเหมือนเมมมันเต็มอะ
อืม ค่ะ
พอเมมมันเต็มแล้วเราก็จะพูดพูดพูดออกมาเออเออแบบนี้ก็ได้นี่นะอ๋อโอเคโอเคอ๋อเคยได้ยินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วพอเราดูแล้วว่ามันมีข้อดีแล้วข้อเสีย
ค่ะ
ของการพูดคนเดียวล่ะคะ
ถ้าการพูดคนเดียวตรงนั้นมันอยู่ในที่สาธารณะ ตรงนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เราดูแปลก
อะ อืม
ในมุมของคนอื่น
อืม
อาจจะเป็นในลักษณะของการคนอื่นก็จะหันมาแบบ
อืมทำไมเธอพูดคนเดียวเออ
เกิดอะไรขึ้นเออเออเธอเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่าคนอื่นก็จะมองเราในลักษณะแปลกๆใช่แล้วมันอาจจะกลับมาที่ความรู้สึกเราก็ได้แบบ
เออ เธอพูดกับใครอะไรอย่างงี้
เฮ้ยไหนบอกว่าเราคุยกับคนคุยกับตัวเองได้คุยคนเดียวได้ทำไมแบบว่ามันเกิดขึ้นแล้วคนอื่นมองเราแบบนั้นแล้วดูแบบ
อืม
มองในลักษณะของความไม่น่ารักอะมันดูมองแล้วแบบ
อะ อะ สายตาแบบแปลก
เออแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ต่อวิธีการนั้นของตัวเราเองก็ได้แต่สำคัญคืออยากให้เอาเรานี่แหละเป็นที่ตั้งว่าเราคุยกับคนเดียวเราคุยกับตัวเองแต่เราไม่ได้ต้องการให้คนอื่นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการพูดคนเดียวมันก็ไม่ใช่แบบว่าเรื่องแปลกสักทีเดียวเนาะมันก็คือแบบเป็นเรื่องปกติพี่อีฟก็เคยอังก็เคยบางทีมันเป็นข้อดีด้วยมันทำให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเองความคิดของตัวเองให้กำลังใจตัวเองแต่ถ้าหากว่าเราพูดคนเดียวในทางทิศลบ
ค่ะ ค่ะ
ในความคิดลบๆก็อยากจะให้คุณผู้ฟังอะค่ะพยายามคิดดีๆนะว่าเอ๊ะเราพูดคนเดียวเนี่ยไปในทางดีหรือทางลบถ้าทางลบอยากจะให้ไปพบนักจิตนะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะมีความคิดแบบไหนตอนนี้เคยพูดคนเดียวไหมหรือว่าเคยเห็นคนรอบข้างพูดคนเดียวแล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าสงสัยหรือเปล่าอยากจะให้พิมพ์มาคุยกับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะอังกับพี่อีไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ